คือทักษะที่ตัวเองมีอ่ะที่เป็นครูที่สอนลูกน้องเนี่ยมันไม่ใช่จะเอาทักษะเนี้ยไปหาสมัครงานที่ไหนได้อ่ะ คุณผู้ชมนึกออกไหมว่า แอดสาม ยี่สิบเก้ามั้งตอนออกมา จากยี่สิบเก้าออกมาแล้วหยิ่งผยองว่าตัวเองเจ๋งว่าตัวเองเก่งมีลูกน้องลูกน้อง ล้อมหน้าล้อมหลังมี อะไรสารพัดอ่ะจะให้ไปสมัครงานหรือว่าแบบ รู้สึก ไม่เจ๋งเลยว่ะงานนี้ก็ไม่เจ๋งแต่จะไปสมัครงานดีๆก็ได้ตัวเองแม่งเรียนไม่จบ ตัวเองเรียนเหี้ยอะไรไม่จบจบมหกกศน ไม่สมัครแล้วจะเอาอ่าประสบการณ์ประสบการณ์ การรบไปสมัครงาน เอ่อเซเว่นอย่างเงี้ย ใครเขาจะรับใครเขาจะเอาไปพิจารณาอ๋อ มึงรบเก่งอย่างงี้มึงฆ่าคนเก่งอย่างงู้นอย่างงี้เออไอ้นี่ให้มันเป็นผู้จัดการเซเว่น ใครเขาจะเอา ทักษะมันเอาไปใช้หากินไม่ได้เลยนะครับ ถึงพวกน้องๆนุ่งๆนะครับ อย่าไปยึดติดกับพวกนี้อย่างเดียวครับอะไรทักษะอะไรที่ตัวเองหาได้นะหา ไอ้แอดยังเสียดายเมื่อก่อนเขาบอกเขาเคยบอกเฮ้ยไม่ไปทำงานนั่งโต๊ะวะสบายหรือว่าไม่เอา ไม่เจ๋งอะ งานสนามดีกว่าเจ๋งกว่าอะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งมาคิดทีหลังโหถ้ากูไปทำงานนั่งโต๊ะกูก็คงจะอ่าอะไรนะ Word เป็น Excel เป็นคงจะ อย่างน้อยก็คงจะไปหาทำงงทำงานอะไรได้อย่างเงี้ย แต่นี่แม่งานสนาม คือพูดหยาบๆก็ วิชาฆ่าคนล้วนๆนะที่อยู่ในหัว มันมันเอามาใช้หากินจริงๆไม่ได้นะครับความรู้ที่แอดมินมีแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ดูถูกนะยังยังเคารพแล้วก็บูชาซึ่งนี่แหละจนมาถึงเอาความรู้ตรงนี้มาใช้อยู่ก็นี่แหละมีงาน อ่า creator นี่แหละ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ มันก็ไม่ยิ่งใหญ่อะไรเนาะคนอื่นมองอ่ะแสน sub โล่เงินแต่ตัวเองเริ่มจาก ไม่ได้คิดว่าจะมีคนดูแหละทำแบบ ในชีวิตในวันที่ชีวิตแม่งโคตรแย่ มีโทรศัพท์ห้างๆเครื่องนึงกับไมค์ Lazada สามสิบบาท ก็นั่นแหละค่อยๆทำมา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  ก็โชคดีมีน้องมีนุ่งมีหลายๆคนที่เขา support นะครับ เขา ก็เยอะนะหลายคนนะที่เขา support ตัวเองแบบ ตลอดชีวิตบอกเลยนะครับใครถ้าใครบอกว่าตัวเองแม่งจะเจ๋งจะเก่งเพราะตัวเองคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก เออถ้ามีคนแบบนั้นมาแอดมินขอดูหน้าหน่อยมันเป็นไปไม่ได้นะทุกความสำเร็จทุกจุด checkpoint ของเรา ให้มองดีๆนะทุกความสำเร็จทุกจุด checkpoint ของเรา มันมีคนรอบข้างที่ทั้งเราก็รู้หรือเราอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาคอย ช่วย เยอะช่วยน้อยอันนี้แล้วแต่นะแต่มีมีคนคอยพยุงคอยประคับประคองให้คุณผ่านแต่ละจุด checkpoint ในชีวิตของคุณมานะครับเพราะงั้นอย่า ไม่เป็นไปไม่ได้อะที่คุณจะ ผ่านจุด checkpoint หนึ่งด้วยตัวคุณคนเดียว ได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันมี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  ก็นึกขอบคุณทุกคนนะครับ นึกขอบคุณทุกคนมาตลอดว่าเออว่ะ ถ้าไม่มี ทุกคนก็คือมันไม่น้อยอ่ะคนที่แบบ ว่าเรา อ่าไม่ชอบเราอะเนาะก็มีไม่น้อย พอไปคิดถึงเอาเรื่องคนพวกที่ไม่ชอบเรามาคิดเยอะๆซีเรียส แทนที่เราจะมาคิดถึงเรื่องคนที่เขาดีกับเราดีกว่าเว้ยคนที่เขายังคอย support เราแบบ คอยประคับประคองเรามาเว้ยทุกวันนี้ก็เป็นคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มันมันเจ๋งกว่ามันนึก ใครจะว่าก็ไม่เป็นไรเอาว่ามาเราก็มารับฟังอ๋ออ๋อเราเรา เราก็พร้อมที่จะรับทุกทุกคำติติงแล้วเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน <coughs> เป็นไพ่วะคุณเด้อถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้เออน้อมรับทุกคำติชมละอ๋ออ๋อครับครับครับ